ค่ะเปิ้ลค่ะ จากเพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิแอนด์คันทรีคลับนะคะซอยสุวินทวงศ์96 นะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่แปลงที่ 5 นะคะ ตอนนี้คือแปลงที่ 5 ยังว่างอยู่นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 533 ตารางวานะคะ ตอนนี้เราขายอยู่ที่ตารางวาละ 12,000 บาทนะคะ ผ่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ 5 ปีฟรีดอกเบี้ย เราไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ เราไม่มีดอกเบี้ยนะคะ 533 ตารางวานะคะ เพียงตารางวาละ 12,000 บาทนะคะ สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิแอนด์คันทรีคลับนะคะ หนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ แปลงที่ 5 ก็จะเริ่มจากธงสีแดงๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ จะไปชนด้านหลังเลยค่ะกำแพงด้านหลังนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาเยี่ยมชมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สถานที่ใกล้เคียงของที่นี่นะคะก็จะมีขนส่งพื้นที่เขต4นะคะ แล้วก็โรงเรียนบดินทร์เดชานะคะ โรงเรียนบดินทร์เดชาห่างจากตรงนี้ก็ประมาณน่าจะ 500 เมตรนะคะ แล้วก็จะมีมหาวิทยาลัย เทคโนมหานครแค่ 17 กิโลนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนเจ้าคุณทหารลาดกระบัง 21 กิโลนะคะ แล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารแค่ 21 กิโลนะคะ ห่างจากห้างสรรพสินค้านะคะ พวกพรีเมียมเอาท์เลทนะคะ ลาดกระบังแค่ 15 กิโลนะคะ เห็นไหมคะว่าแปลงที่ดินของเรานะคะ ดินถมเรียบร้อยค่ะ อัดแน่นนะคะ ตรงนี้เราก็ถมเพิ่มมาให้นะคะ ตรงนี้เราถมเพิ่มมาให้นะคะ ที่ดินจะชนกำแพงด้านหลังเลยนะคะ 533 นะคะ เหมาะสำหรับทำอะไรบ้างคะ สร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักคอนโดก็ได้อาคารพาณิชย์ก็ได้นะคะ โกดังนะคะ เก็บสินค้า จะทำเป็นที่จอดรถก็ได้ทำธุรกิจร้านค้ากาแฟทุกอย่างทำได้หมดเลยนะคะ สถานที่ที่ดินตรงนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในใกล้แหล่งของชุมชนนะคะ ที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิของเรานะคะ แปลงใหญ่มีทั้งหมด 18 แปลงตอนนี้เราขายเกือบหมดแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมีว่างแค่ 2 แปลงคือแปลงที่ 1 ที่หลุดจองมานะคะ 946 ตารางวานะคะ แล้วที่คือแปลงที่ 5 ที่ยังว่างอยู่อะค่ะ 533 ตารางวา เงินสดเงินผ่อนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เปิ้ลขอบอกนะคะ เงินผ่อนก็ผ่อนกัน 5 ปีเลยนะคะ ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ วางเงินดาวน์แค่ 50,000 บาทค่ะ พร้อมสำเนาบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านทำสัญญานะคะ ที่บริษัทของเราเลยค่ะ ที่สำนักงานบริษัทของเราอยู่ที่คลอง10หนองเสือนะคะปทุมธานีนะคะ ตรงนี้นะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมาได้เลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทรเปิ้ลนะคะ 0902758309 นะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็เปิ้ลรบกวนทุกท่านนะคะกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ